มันไม่อยู่แล้วนะ ว่าแล้ว ว่าแล้ว ติดดี
Okay.
ติดดีงานนี้ แรงดีเหมือนกันเลย ดีเหมือน
Wow.
แรงดีเหมือนกันเลย อือหือ มา มานี่ นี่ ไปไหน หืม ไปไหน ว้าว อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามาตกปลาที่บูนิงครับ ดูหมายสวยครับ โอ้ น้ำท่วมครับ จะมาดูซิว่าจะได้ปลาไหมครับวันนี้ หมายสวยแบบนี้ต้องมีปลาพากลับบ้านครับ สักตัวสองตัวก็ยังดี อ่ะ จัดไป หมายนี้มีชะโด มีปลาช่อน มีทุกอย่างครับหมายนี้ กระสูบก็มีครับ จัดไป ยาวๆไป ปั๊บ เดี๋ยวจะตีครั้งนี้แป๊บนึงครับ เผื่อจะมีตัวครับ ติดเลยเหรอ ชอบติดจังเลย คันสว่างเปิดตลอดเลย ปลาช่อนน่าจะมีครับสายนี้ เป็นทางน้ำลง และมีหญ้า ก่อเล็กๆน้อยๆ น่าจะมีแล้วนะ มันน่ากัดเหยื่อเรามากเลย ใส่ครึ่งโลสักตัวก็ยังดี เป็นกำลังใจ ลองตีข้ามไปนู่นดู เผื่อจะมีครับ ไม่ตัวครับ ไปเปลี่ยนแผนต่อ ติดไปแล้ว ป่าเอ้ย โอ้ขึ้นมาดีเว้ย มีแม่หรือเปล่าวะ ต้องมีสิวะ ติดตลอดเลยเนาะพอเวลารีบนี่ พอเวลาไม่รีบนี่เสือกไม่ติดล่ะ ดูซิว่าจะมีตัวไหมครับ ผมว่ามันน่าจะมีอยู่นะ ถ้าไม่มีนี่ลูกมันจะไม่อยู่แล้วนะ ว่าแล้ว ว่าแล้ว ติดดี ติดดีงานนี้ ติดดี โอ้ย โอ้ อือหือ อือ อือโอ้ย แรงดีเหมือนกันเลย ดีเหมือนกันเลย อือ มา มานี่ ไปไหน ไปไหน ว้าว จัดไป โอ้โห จัดไปครับ โอ้โห น่าเชื่อครับ ชะโดชะโดชะโด ว้าว ตีไม้กี่ไม้ที่ น่าจะได้สองโล ครับ โอ้หนึ่งแต้มเย็นเย็นช่วงเย็นครับ จัดไป โอ้ ไม่นึกว่าจะติดนะครับ ดูครับ ดูครับ นี่ ทะลุเลยครับอืม นี่ทะลุเลย ยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนครับตัวนี้ จัดไป ช่วงเย็นหนึ่งแต้ม โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ Abae infinity จัดไปครับหนึ่งแต้ม ดูครับอือหือ จัดไปเลยหนึ่งแต้มครับสวยๆ เป็นชะโดครับ เห็นไหม โอเคชะโดลายนี่สวยมากครับ ไซส์ประมาณสองโลกว่าๆนะครับ โหจัดเต็มเลยครับชุดนี้เลย เหยื่อใส่ใกล้คันนะครับทะลุ ทะลุมิติเลยตัวนี้ดู ดูทะลุทั้งสองเลยครับหน้าหลังเลย สายขวาเลยอ่ะดูเลย โอ้โหสายช็อต หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะครับแล้วก็สาย พี อี วีว่าหนึ่งร้อยปอนด์ กับชุดนี้เลยครับคูราโด คูราโดครับเห็นไหม คูราโดครับแล้วก็คันใบสั่นสิบยี่สิบนะครับ โอเคจัดไปฝากด้วย Abae infinity ไม่เคยพลาดอยู่แล้วเรื่องชะโดจัดไป ทำการปลด เหยื่อนะครับนี่ครับเอาคีนนี้เลยครับแล้วก็ หนีบให้แน่นๆนะครับ เอาให้แน่นเลยนะ อ่ะดูใกล้ๆก็ได้ อ่ะ แล้วก็ฉีกออกเลย โอ้ไม่ไปครับทุกคน เอาเลย โอเคออกแล้วครับนี่ครับ จัดไปใส่ใกล้คัน โอ้ปาดฉีกเลยครับตัวนี้ จัดไป ใส่ใกล้คัน โอเคใส่ถุงแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เราเก็บนะครับ เนื่องจากว่ามีลูกค้าสั่งปลา ประมาณจะเอาประมาณยี่สิบโลครับ แล้วแต่ครับชะโดก็ได้ ปลาช่อนก็ดีครับ ตัวนี้เราทำการเก็บครับ ไม่เข้าครับ ติดครับ โอเค จับไปหนึ่งแต้มไม่พลาดแล้ว Abae infinity เบาๆพอวันนี้ จัดไป ครับโอเคครับทุกคนยังไงก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับได้ประมาณ หนึ่งตัวครับวันนี้ดูครับ ไซส์ก็โอเคอยู่ครับชะโดครับชะโดครับ เดี๋ยวเรากลับไปแกนครับโอเค จัดไปวันนี้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ Abae infinity ครับทุกคน กดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปหน้าต่อนะครับโอเคจัดไปวะอะลัยกุมุสสลามสวัสดีครับ